บทที่ห้าสิบสอง พงศกรเทพบริรักษ์พารถคันงานของเขาแล่นราบเรียบไปตามถนนติวานนท์ ดูเหมือนอีกราวสองกิโลเมตรเศษก็จะถึงบ้านของพเดิมสหายรักคนหนึ่งของเขาซึ่งหนีความจอแจในพระนคร มาซื้อที่ปลูกบ้านอยู่แถวนี้ พอรถแล่นผ่านโรงพยาบาลวัณโรค พงศกรมองไปโดยไม่ได้ตั้งใจครั้นแล้วคิ้วทั้งคู่ของเขาก็ต้องขมวดเข้าหากัน เมื่อแลเห็นหญิงที่รีบเดินออกจากโรงพยาบาลเพื่อโบกมือเรียกรถแท็กซี่ให้หยุด ผู้หญิงคนนั้นสวมกระโปรงสีน้ำตาลเข้ารูปไม่คับและหลวมเกินไปเสื้อผ้า ลูกไม้สีขาวอย่างชนิดราคาถูก คุณเดือน พงศกรอุทานออกมาเบาๆ อันเป็นเวลาเดียวกับที่แท็กซี่คันนั้นพาหล่อนไปพ้นจากบริเวณหน้าโรงพยาบาล ไปยังทิศทางที่เขาขับรถแล่นผ่านมา เขากับหล่อนสวนทางกัน เขาจะไม่ผิดแน่นอนผู้หญิงคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเดือนแม้หล่อนจะร่วงโรยสู้ผอมไปจนผิดตาเขาก็จำเขาหน้าท่วงท่าที่เดินของหล่อนได้ หล่อนมาที่นี่ทำไม หล่อนมาเยี่ยมใครกันนั้นหรือ พงศกรตั้งปัญหาถามตนเอง แต่พอหวนคิดถึงความร่วงโรยจนเขาแทบจำไม่ได้ก็เริ่มสังหรณ์ใจ และจิตใจสลดหดหู่ทันทีเมื่อคิดไปถึงดาว นี่อาจเป็นเหตุผลหนึ่งซึ่งทำให้เดือนหลบซ่อนตัวไม่ยอมไปเผชิญหน้ากับหลานสาว หากเขาไม่ติดธุระสำคัญกับพเดิมเขาจะขับรถสะกดรอยตามแท็กซี่คันนั้นไปเดี๋ยวนี้ แต่นี่จนใจจริงๆ ไกรยศ จริงสิไกรยศคงจะให้คำตอบเขาได้เกี่ยวกับเดือนว่าหล่อนมาที่นี่ทำไม ในเมื่อไกรยศเป็นเพื่อนของเขาเป็นนายแพทย์ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ด้วยความใจร้อนเย็นวันนั้นพอกลับจากบ้านพเดิมมาถึงเทพนฤมิต ยังไม่ทันผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาก็รีบโทรศัพท์ไปหาไกรยศที่บ้าน ซึ่งเป็นคลินิกรับรักษาส่วนตัวแต่ปรากฏว่าไกรยศกำลังมีคนไข้เขาจึงต้องรอคอยอย่างกระวนกระวายใจสั่งให้น้องสาวของไกรยศซึ่งเป็นผู้รับสาย ให้บอกให้ไกรยศโทรมาหาเขาเมื่อว่าง ต่อจากนั้นก็รีบไปผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอาบท่าและมานั่งคอยอยู่ข้างโทรศัพท์ จนกระทั่งพลบค่ำเสียงกริ่งโทรศัพท์จึงได้ดังกังวานขึ้น เขารีบเอื้อมมืออันสั่นระริกไปรับ ตื่นเต้นยินดีราวกับไกรยศเป็นสตรีที่เขารัก ฮัลโหล ที่นั่นเทพนฤมิตใช่ไหมครับ ขอพูดกับคุณพงศกร แกหรือนายหมอ นี่กัน พงศกรกำลังพูด เขากรอกเสียงบอกไป ก่อนฝ่ายโน้นจะแจ้งความประสงค์จบ ใช่ กันเอง เมื่อเย็นแกโทรไปหากันที่ยะ แกโทรไปหากันหรือ เห็นยานีบอก ฮึม ขอโทษด้วยนะ กันเพิ่งว่างเดี๋ยวนี้เอง รู้น่ะ เวลาของแกเป็นเงินเป็นทอง แกมีธุระอะไรกับกัน มีข่าวดีบอกหรือยังไง ไกรยศยั่วเย้า ข่าวดียังไม่มีหรอก ว่าแต่แกเถิด เมื่อไหร่จะหาคนมาช่วยน้องสาว พงศกรย้อน ของฉันสิ้นปีนี้รู้เรื่องแล้วล่ะแก ได้ข่าวว่าวนเวียนอยู่ที่บ้านอธิบดี เพราะลูกสาวของท่าน เมื่อผู้หญิงเขาได้ปริญญาแล้ว แกยังจะรออะไรอีก อย่างฉัน อย่างน้อยก็ต้องรอเงินเก็บ เพราะไม่ได้เป็นเศรษฐีอย่างแก นี่ นายหมอ ฉันมีเรื่องจะคุยกับแกนะ ไม่ใช่เรื่องคู่ พงศกรติง เคล้าเสียงหัวเราะ ไกรยศหัวเราะชอบใจหึ่งหึ่ง อยู่ในลำคอ พลางบอกว่า งั้นมีอะไรก็ว่าไป กันอยู่อยากรู้ว่าคนไข้ของแกทางโรงพยาบาลมีชื่อเดือน มีไหม เขาเริ่ม เดือนหรือ ใช่ เดือนแรมอ่อน เอ กันจำไม่ได้ คนไข้มากมายด้วยกัน แต่ชื่อเดือนนี่ดูเหมือนจะมีอยู่หลายคน เคยมาอยู่หรือรักษาหรือว่าให้เช็คหรือ ข้อนี้กันไม่รู้ อ้าว ไกรยศอุทานอย่างสงสัย พงศกรจึงเล่าถึงการพบเดือนให้ฟัง และบอกไกรยศว่าหล่อนเป็นญาติสนิทของเพื่อนคนหนึ่ง เขาจึงอยากรู้ข้อเท็จจริง เพื่อให้ความช่วยเหลือบางอย่าง ในเมื่อฐานะของเดือนไม่ดีนัก แกแลเห็นคุณเดือน อะไรนั่นเดินออกจากโรงพยาบาล วันนี้ใช่ไหม ใช่ งั้นพรุ่งนี้แกจะให้คุณสายันช่วยเช็ครายชื่อคนไข้ให้ แล้วยังไงค่ำพรุ่งนี้จะโทรมาบอกแก ขอบใจมากนายหมอ ถ้าคุณเดือนเป็นคนไข้ของที่นั่น กันอยากจะขอความช่วยความช่วยเหลือร่วมมือจากแก เรื่องนั้นแกไม่ต้องกลัว กันจะสั่งพักพวกไว้ให้ ให้ความสะดวกทุกอย่าง ส่วนการพยาบาลรักษาเรารักษาคนไข้ทุกคนของเราอย่างสุดความสามารถทั้งนั้น ไกรยศรีบบอก ไม่ใช่อย่างนั้น กันต้องการให้แกรับคุณเดือนมารักษาที่คลินิกของแก ค่าพยาบาลทั้งหมดเป็นธุระของกัน แต่แกจะต้องไม่เอ่ยถึงกัน ไม่บอกให้หล่อนรู้ว่ากันเป็นผู้ช่วยเหลือ หล่อน แกจะบอกหล่อนว่าแกมีจิตใจสงสารหล่อนก็ได้ เจ้าของเทพนฤมิตอธิบายให้สหายของเขาเข้าใจ แต่ไกรยศยังคงพูดมาว่า กันไม่เข้าใจว่าทำไมแกจะต้องทำเช่นนั้น ไม่มีอะไรมาก นอกจากกันไม่ต้องการให้คุณเดือนกังวลใจว่าเป็นลูกหนี้บุญคุณกัน และหล่อนอาจปฏิเสธไม่ยอมรับการช่วยเหลือเพราะเกรงใจกันก็ได้ ก็ทำตามที่กันขอร้องก็แล้วกัน ยศ ตกลง ไกรยศจำต้องรับคำในที่สุด ในตอนค่ำของวันรุ่งขึ้น นายแพทย์หนุ่มได้โทรศัพท์มาหาพงศกร ตามที่สัญญาไว้ พร้อมกับบอกว่า เดือนเพิ่งมาเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลวัณโรค อาการของหล่อนน่าวิตกมิใช่น้อย หากไม่ได้รับการรักษาที่ดีพอ รักษาให้เต็มที่นะ ยศ เสียเท่าไหร่เสียไป แกไม่ต้องเกรงใจกัน เพราะหยูกยาแกไม่ได้หามาเปล่าๆ แกต้องซื้อเขา ขอแต่เพียงให้หล่อนหาย กันต้องการเท่านี้ เขาบอกไปด้วยเสียงเน้นหนัก ไกรยศแอบนึกฉงนสุนเท่ที่เดือนแรมอ่อน เป็นบุคคลที่มีความสำคัญสำหรับสหายรักของเขามิใช่น้อย อยากรู้ว่าหล่อนเป็นเพียงญาติของเพื่อนคนหนึ่งของพงศกรเท่านั้นหรือ และเพื่อนผู้นั้นเป็นใคร การจะรักษาจนสุดความสามารถ แกทำใจให้สบายเถิด พงศกร คืนนั้นพอมาอยู่คนเดียวตามลำพัง และหวนคิดไปถึงเดือน เขาก็ต้องถามตนเองว่า สิ่งที่เขาได้กระทำลงไปนั้น เนื่องมาจากอะไรกันแน่ เพื่อมนุษยธรรม สงสารเพื่อนมนุษย์ผู้ยากไร้ หรือว่าเพื่อบุคคลคนหนึ่ง และแล้วพงศกรก็ต้องสะบัดหน้าเต็มแรง ละสายตาจากจุดแพรวพรายที่กระจายอยู่เต็มแผ่นฟ้า ดาว ถูกแล้ว ดาว คืนนี้เป็นคืนข้างแรม ดาวจึงเดียระดาษไปทั่วแผ่นฟ้า สีน้ำเงิน เมื่อไม่มีเดือน ดาวจึงเป็นราชินีแทน พงศกรผลาดจากหน้าต่างบานนั้น เหมือนดังจะหนี หนีจากประกายพราวพรายของดวงตาแห่งสวรรค์ แต่ก็หนีไม่พ้น เพราะขณะนี้หัวใจของเขาดูเหมือนจะเต้นแรง และดังว่า ดาว ดาว อยู่ในทุกวินาทีที่เต้น มันเป็นคำตอบของคำถามที่เขาได้ถามตนเองกันนั้นหรือ เขาพร้อมที่จะทุ่มเงินจำนวนหนึ่ง ไม่ว่าจะมากน้อยเพียงใดก็ตาม เป็นค่ารักษาเดือนให้พ้นจากโรคติดต่ออันร้ายแรง ซึ่งในปัจจุบันความเจริญของวงการแพทย์ทำให้ความร้ายแรงน่าหวาดกลัวของโรคบรรเทาลง ขอเพียงแต่ให้ได้รับการเยียวยากันอย่างจริงจังเท่านั้น เพื่อดาวหรือ นอกจากณเดือนแล้ว ดาวก็ไม่มีอะไรเหลืออยู่อีก ดาวเคยพูดกับภัควดีเช่นนี้ เขายังจำได้ และถึงแม้เธอจะไม่พูด เขาก็รู้ดีว่าเดือนมีความหมายและสำคัญสำหรับดาวเพียงใด ในเมื่อเธอจะเหลือน้าสาวอยู่เพียงคนเดียวในโลก นอกจากเดือนแล้ว เด็กสาวผู้นั้นจะไม่มีอะไรเหลืออยู่อีก ดังที่เธอพูด ถ้าเช่นนั้น ทุกอย่างที่เขาทำไป ก็เพื่อดาวบันดาลเพียงผู้เดียว แต่อะไรเล่าเป็นต้นเหตุให้เขากระทำเพื่อดาว พงศกรถามตนเอง แล้วก็ตอบเองว่า เขาไม่ได้กระทำเพื่อดาวผู้เดียว หากแต่ยังเพื่อภาติยะ เทพบริรักษ์ และพระควดีกุลโชติด้วย ในเมื่อหลานชายหญิงของเขาต่างก็รักดาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาติยะ พี่ปูรักดาวของป้อม น้าน้องก็ทราบแล้วนี่คะ จริงสิ เขาทราบแล้วจากจดหมายของภาติยะ และคำบอกเล่าของภควดี สิ่งที่ภาติยะหวาดเกรง นอกเหนือไปจากความผิดหวัง ซึ่งอาจได้รับจากดาวก็คือ ตัวเขา ภาติยะเกรงว่า เขาจะขัดขวาง ไม่เห็นพ้องด้วยกับการเลือกดาวมาเป็นสะใภ้ของเทพบริรักษ์ เพราะถ้าเขาไม่เห็นพ้องด้วยเพียงคนเดียว ก็ยากที่คุณนิ่มนวลจะเห็นดีเห็นงามด้วยกับบุตรชายของเธอ และคงไม่เพียงแต่คุณนิ่มนวลเท่านั้น คนอื่นๆจะต้องติดตามมาด้วย เนื่องจากทุกคนเชื่อมั่นในสายตาตลอดจนความคิดเห็นของเขา หากดาวกับภาติยะมีหัวใจตรงกัน เขาผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถช่วยให้คนทั้งสองสมหวังในความรักได้ ทุกอย่างจะผ่านไปรวดเร็ว เหมือนฝันสำหรับผู้ที่แวดล้อมไปด้วยความสุข แต่จะเชื่องช้า น่าเบื่อหน่ายสำหรับผู้ที่ตกอยู่ในความทุกข์ อีกเพียงเจ็ดวัน ภาติยะเทพบริรักษ์ก็จะเดินทางกลับมาสู่บ้านเกิดเมืองไทย และเทพนฤมิตอันเป็นที่รัก พร้อมด้วยความสำเร็จในด้านการเรียน คุณนิ่มนวลกับภัควดีแสดงความตื่นเต้นยินดีออกมามากกว่าใคร ผู้ที่อยู่ในความสงบเป็นปกติคงได้แก่พงศกรเช่นเคย ทั้งที่เขาเองก็ตื่นเต้นยินดีกับการกลับมาของภาติยะมิใช่น้อย แม่ดีใจมากไหมครับ ที่อีกเจ็ดวันนายปุ๊ก็จะกลับมา พงศกรถามพี่สะใภ้ใหญ่ ซึ่งเขาให้ความเคารพรักดุจมารดาผู้ให้กำเนิดเสียงอ่อนโยน ขณะที่นั่งสนทนาอยู่ด้วยกันภายในห้องพักผ่อน มากจ้ะแต่ก็ไม่มากไปกว่าครั้งที่แม่ได้รับข่าวจากน้องว่าจะกลับจากฝรั่งเศส คุณนิ่มนวลพูดเสียงนุ่มนวลอ่อนหวานพงศกรยิ้มเยาว่า ถึงแม้จะรักนายปูมากกว่านายน้องผมก็ไม่น้อยใจ โอ้ยแม่รักเท่ากันจ้ะไม่มีใครมากใครน้อยกว่ากัน ปูเสียอีกเวลาอยู่ใกล้ๆทำให้แม่ขวางบ่อยๆ นี่แม่ก็ยังกลัวอยู่อย่าง แม่กลัวอะไรครับ ถามอย่างสงสัยเมื่อสังเกตเห็นแววกังวลจากดวงตา กลัวว่าปูจะแอบเอาใครกลับมาด้วย เพราะในจดหมายฉบับหลังๆนี่ปูเขียนมาแปลกๆสะดุดใจแม่ เธอเปิดเผยให้พงศกรฟังเมื่อไม่อาจเก็บเอาไว้ได้ แปลกยังไงครับ ปูพูดเหมือนว่ากลับมาคราวนี้พอมีงานทำเป็นหลักเป็นฐานแล้วเขาก็จะแต่งงานให้เป็นฝั่งเป็นฝาเสียที เลยคิดว่าคงไม่น่าเกลียดหากเขาจะแต่งงานก่อนน้องเพราะน้องและเขาเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง นางเทพบริรักษ์ตอบตามที่เธอตีความหมายของบุตรชาย ปูเคยแย้มพรายถึงผู้หญิงที่ปูจะแต่งงานกับแม่บ้างหรือเปล่าว่าเป็นใคร เปล่าแม่จึงกลัวว่าจะไปคว้าเอามาจากที่โน่น ดีก็ดีไปหากไม่ดีจะเดือดร้อนกันไปหมดภายหลัง แม่อย่าด่วนวิตกไปเลยครับผมคิดว่ายังไงยังไงนายปูก็ไม่พาผู้หญิงมาจากอเมริกา พงศกร ปลอบให้คุณนิ่มนวลสบายใจ ในเมื่อเขารู้ว่าภาติยะจะไม่ทำเช่นนั้นเป็นอันขาด เพราะสตรีที่ภาติยะรักอยู่ในเมืองไทยไม่ใช่อเมริกา น้องจะไปรู้เขาได้ยังไง แต่ผมคิดว่าผมทราบครับแม่ผมรับรองว่าไม่ว่าผู้หญิงไทยหรือเทศก็ตามปูไม่มีวันพากลับมา ประมุขหนุ่มแห่งเทพนฤมิตยืนยันเสียงหนักเมื่อแลเห็นอีกฝ่ายลังเลไม่เชื่อถือคำพูดของเขา คุณนิ่มนวลเหลือบตามองดูน้องของเธอพลางถามว่า น้องพูดเหมือนปูมีที่หมายอยู่ทางนี้ ครับ ตัดสินใจตอบรับ ใครกันจะน้อง มารดาของภาติยะรีบซักถามก่อนที่จะได้รู้ว่าหญิงสาวที่จะมาเป็นสะใภ้ของเธอและเทพบริรักษ์นั้นเป็นใครมาจากไหน ผมยังไม่อยากเอ่ยถึงเด็กคนนั้นเมื่อผมยังไม่แน่ใจว่าเธอจะมีใจตรงกับปู หมายความว่าคนของเราสนใจเขาข้างเดียวหรือ ครับเด็กคนนั้นอาจยังไม่รู้ตัวว่าปูสนใจ เด็กนั้นเป็นลูกเต้าเหล่าใคร น้องรู้ไหม เป็นเด็กกำพร้าครับ แต่ก็เป็นเด็กดี ถ้าอย่างนั้นก็ค่อยยังชั่วหน่อย แม่เชื่อตาน้อง แต่ถ้าเห็นผิดทียังไง ไม่คู่ควรกับเทพบริรักษ์แล้วก็ น้องต้องบอกแม่นะจ๊ะ อย่าตามใจปุ ครับ อ้อ แล้วเรื่องอังของน้องล่ะ คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว คุณนิ่มนวลเปลี่ยนเรื่องถามใหม่ ด้วยใบหน้ายิ้มละไม เรื่องของผม ชายหนุ่มทวนคำอย่างงุนงง พร้อมทั้งย้อนถามว่า เอ๊ะ เรื่องอะไรครับ เรื่องหลานสาว ลูกสาวของท่านอธิบดีของน้องไงจ๊ะ แม่คงหมายถึงรัตนาวดี จ้ะ เมื่อไหร่จะลงเอยกันเสียที ตอนนี้เธอก็เรียนจบจนเข้าทำงานทำการแล้ว พงศกรยิ้ม พร้อมกับอธิบายให้คุณนิ่มนวลเข้าใจ เสียงปนหัวเราะ โธ่ จะลงเอยได้ยังไงครับ ในเมื่อผมกับรัตนาวดียังไม่มีอะไรต่อกัน น้อง เธออุทาน มองดูเขาอย่างไม่เชื่อสนิทนัก พงศกรอ่านสายตานั้นออก เขาจึงหัวเราะชอบใจเสียงดัง แม่ไม่เชื่อผมหรือ จะให้แม่เชื่อน้องได้ยังไง ในเมื่อน้องไม่เคยสนิทสนมกับผู้หญิงคนไหน เท่าคุณรัตนาวดีอะไรนั่น ซ้ำยังไปคลุกอยู่ที่บ้านของเธอ แม่ก็ทราบอยู่แล้วว่าบ้านของเธอก็คือบ้านของอธิบดีของผม ผมไปที่นั่นก็เพราะถูกเชื้อเชิญให้ไป หรือมิฉะนั้นผมก็ไปเป็นเพื่อนป้อม เขารีบกล่าวแก้ ไปเป็นเพื่อนป้อมทำไมจ๊ะ ท่านอธิบดีของผมกับคุณนายได้รับอุปการะเพื่อนของป้อมไว้เป็นบุตรบุญธรรมครับ อ๋อ แม่นึกออกแล้ว ดูเหมือนแกจะชื่อดาว ครับ เพื่อนของยายป้อมคนนี้ แม่คงไม่เคยเห็นหน้าตาแกเป็นยังไง ผมบรรยายไม่ถูก พงศกรตัดบท อยากจะบอกคุณนิ่มนวลต่อไปว่า อีกหน่อยแม่อาจจะได้เห็นเด็กคนนั้นจนเบื่อ และก่อนที่จะได้เห็นนายปูคงบรรยายให้แม่ฟังได้อย่างเพราะพริ้งว่า ดาวบันดาลหรือการจนโรธมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง สวยหรือไม่สวยละจ๊ะ พี่สะใภ้ยิ้มเมื่อถาม พงศกรร้อนวูบเย็นวาบไปทั่วร่าง เมื่อพบรอยยิ้มและสายตาของคู่สนทนา แม่กำลังเข้าใจผิด ปูต่างหากไม่ใช่ผม ประโยคนี้เป็นเพียงใจคิด ส่วนปากของเขานั้นพูดว่า หากแม่อยากพบ ลองถามป้อมดูสิครับ ป้อมคงตอบได้ดีกว่าผม เพราะเขาเป็นเพื่อนรักกัน กินนอนมาด้วยกัน คงทราบว่าเพื่อนของตัวสวยหรือไม่สวย จบบทที่ห้าสิบสอง